มีไฟฉายด้วย น็อก โดนแถบ คุณภูมิล็อกหน่อยสมองได้ปะ
ล็อกอยู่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 
ได้มันได้
เจ็บ
โดนตันโดนตันโดนตัน
โอเค ติดไฟติดไฟติดไฟใจเย็น
ก็แตกหมดเลยก็แตกหมดเลย
โดนระเบิดอยู่น้องหนึ่ง น็อกสอง
ช่วงนี้ผมบอกเลยว่าฟาร์ม hard mode แบบเครื่องติดเร่งรอบจัดเลยนะครับลงชั่วโมงเว้นชั่วโมงกันแบบไม่พักผ่อนเลยนะซึ่งการเล่นที่เดือดไปหน่อยเนี่ยมันก็มีผลตามมานะครับคือตานี้เนี่ยเป็นตาที่ผมปิดห้อง hard mode ได้ไวมากๆนะครับคือเคลียร์คนในห้องหมดได้แบบเร็วแล้วมาดันเป็นตาที่ผมยิงเยอะนะครับซึ่งห้องที่หลุดไปเนี่ยเป็นห้อง ping 30นะครับเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะไม่สิงคโปร์ก็ฮ่องกงเนี่ยแหละครับก็ยิงต่างชาติไปทั้งตี้เลยนะแบบปิดรวดเร็วนะครับนั่นแหละ report พร้อมกันไม่รู้กี่ตี้นะครับแต่มากกว่า3คนแน่นอนแล้วก็ตามมาด้วยการโดนแบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ก่อนที่ผมโดนแบนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างในห้องนั้นนะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้ง2แบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม
มี
ใครมีทนายปะ
ผมมี
ผมไม่มี
ได้ยินนะ
Wait for my intel. Target located.
อยู่ใกล้ตัวหนึ่ง ระเบิดแฟด
Watching.
ตัวสลิงเจ็บอยู่ ตัวใกล้เอาได้ปะ
แล้วก็แค่ตรงเนี้ย
อ๋อติดกำแพงอีก
สลิงสองตัวสลิงสองตัวสลิงสองตัวขวาตัวเดียว
ตัวใกล้กี่ตัว
เดี๋ยวซ้ายตัวหนึ่งระวังซ้ายใกล้ตัวหนึ่ง คุณเดิน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ล้มเหลือสลิงเหลือสลิงเหลือสลิงให้คอ
โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด ดูไปก่อนดูไปก่อนผมดูข้างนอกให้
ติดม่วง
พี่เอาไอตัวแรกของมันก็ได้มันเอากรอบไปไหนอะมัน
สลับกันเลย
คูณ200,000
มันทิ้งเกาะไปไหนวะ
สุดท้ายดีปะ
ต้นท้าย M7 M7 บัตเจ็ตอะเออมันทิ้งกรอบไปไหนวะ มันคือ M7 บัตเจ็ตอะ
เฮ้ย
โอ้โห
airdrop เบสว่ะ
เอา
เฮ้ยไล่ขวาลงไปเวสดิตรงเนี้ย
ได้
ตรงหลังประตูหลังอะ
โอเคโอเค
ตาใครดับ
หามุมที่มอง airdrop ด้วยกัน
จำไม่ได้อะ ไอ้ drop อยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าเราเลย drop ข้างหน้าใต้สะพาน
ข้างหลังเลย ตาผมปะหรือว่าตาใครวะ
หลังจากผมมีคนเก็บยัง
ไม่รู้เลยจำไม่ได้ผม
ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้เก็บเลย
นับกันดูเดี๋ยวผมไม่รู้อะใครสองคน
เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย เปิดไปก่อน
เฮ้ยตาผมถูกแล้วเพราะคุณภูมิตาแรกคือตาที่ตาย
อ๋อเฮ้ยมาอยู่นี่อยู่นี่
ลง ที่โดนไก่ดูด
เส้นม่วงเส้นม่วง
This way.
โอเคโอเค <laughs>
รอ เห็นผมป่ะเห็นผมเห็นผมภูมิเนียนไปภูมิเนียนไปเยี่ยม
ไปแล้ว
Detecting.
บอกแตก ภูมิเนียนไว้เนียนไว้ปาดได้ปาด
Enemy located.
เนียนไว้เนียนไว้
โอเคโอเค
หนอกซ้ายมาตัวนึง
ออกซ้ายตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย มันถือทนายนะมันถือทนายนะ
เนียนไว้ เนียนเนียนเนียน ยิงหัวของแตกเลยอ่ะ
ขวาใกล้ผมตัวหนึ่งอะตรงรถตัวหนึ่งนะ มาเขียว
เอาแบบฟรีอ่ะเอาฟรีตัวนึงอ่ะ ภูมิต้องเนียนแบบเนียนสุดอ่ะ มันไม่รู้ว่าภูมิใกล้ขนาดนั้น
ชิดตรงนี้แล้วมันชิดนี้แล้วรถตรงนี้แล้วมาเขียว
มาได้ยินแล้ว มันเห็นผมป่ะผมต้องยิง เจ็บมาก
คอร์สอยู่
คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวไปอีกซ้ายอีกทีนึงได้ปะ
คุณภูมิ smoke มาตรงนี้ได้ปะ smoke มาตรงนี้ไม่ได้
Let's go here.
เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
ไม่ได้ต้อง smoke ก่อน คุณภูมิอ่ะอ๋อคุณภูมิเนียนอยู่เหรอ
ใช่
มันผมฆ่าไม่ได้งั้นนะพี่
น้องฉกรอฉกรอฉกเหมียวมันยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ รอฉก สแกนจะมาแล้ว
พี่ยิงโดนเนื้อหมดเลยใช่ไหม
ลองมันออกมันไล่มาแล้วเหมียว ฟังซ้ายให้หน่อยนะ
Come this way.
ไล่ริมน้ำอ่ะ
ยังอยู่หน้าเหมียวอยู่เลยเสียงที่กระโดดอะเปิดเสียงตัวเดียวอะไอตัวนี้อยู่หลังรถอะ
สองตัวสองตัวคอน หลังรถตัวหนึ่งคอนเทนเนอร์นี้ตัวหนึ่ง
โอ
อ่า
อีกตัวหนึ่งไม่รู้
เคโอเคช่วยมองอยู่ช่วยมองอยู่ มีไฟฉายด้วย น็ อก
Where are you going?
สวยสวย อยากได้สแกนอะผมเล่นได้เลย
Where are they hiding? Hostiles detected.
เนี่ย ตัวเนี้ยผมเดินละผมเดินละ เหมียวไปหน้าเหมียว
เจ็บมากตรงเนี้ยไป
สองตัวเหรอ ปิดมาตี้หนึ่งเลยมันเก่งยังวะ
เอาเลยเอาเลยผมไม่ดมนะเอาเลยเอาเลย ครบให้อยู่
ออกได้ไหม ออกเลยได้ไหม
เหลือข้างในเราสาม
เฮ้ยมีคนย่องมาย่องมา
โอเค
มาร์คแดงมาแดงอยู่ใต้สะพานใต้บันไดใต้บันไดให้คอให้คอ
โอเค
ให้คอแน่ๆตัวหนึ่งแต่อีกคนนึงไม่รู้
Let me detect first.
จะทับคุณบี มไหมเนี่ย เจอยัง
ไม่เจอ
บันไดเนี้ยเหรอ
ใต้นั่นแหละเห็นมันโผล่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 เลยอะ
โผล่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 เลยอะ
ไม่เห็นนะ
ไปสับ
โอ้สับแล้วด้วย
ว้าว
อย่ายิงพวกมันอ่ะ
เก็บบิกแม่งเลยดีกว่าปะ
ไปเมื่อกี้มันสับล่าสุดฝั่งไหนอะไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลย
ภูมิเราไปซ้ายปะมันรู้ว่าภูมิเห็นเปล่ามันสลิงกลับเลยภูมิไปซ้ายก่อนซ้ายก่อนผมเข้าเทเลน
เจอไหมขึ้น เออ โอเคโอเคซ้ายสุดใช่ไหม
ซ้ายสุดเลย
เข้าใจว่าซ้ายตรงนี้พี่บัตรโล่
เฮ้ยนี่ข้างนี้เดี๋ยวเพิ่งผมยิงไง
This way.
เออนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
แต่มันไม่ใช่ตัวสับมันไม่ใช่ตัวสับไอ้พวกเนี้ย
Wait for my intel.
เออ
หัวแดนน่ะ
ไปดูก่อน
มันคือไฮคอนี่แหละมันคือตัวไฮคอนี่แหละ
ผมว่าฟาซีป่ะอีกตีอิ่มด้วยตีเนี้ยฟาร์มฟรีปอดเลย
ผมขอเช็คดิมันฟาร์มนี้ยังเฮ้ยยังไม่ได้ฟาร์มกล่องเลย แวะแล้วไอ้สัตว์ กล่องนี้ไม่ได้ฟาร์มได้ไงเนี่ย
ศูนย์นะ
เสียงผมได้ยินเสียงเขาย่องอ๋อยังศูนย์ใช่ไหมโอเค
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
เสียงยิงบอทบอทโดนยิง
เฮ้ย
สะพาน สะพานนะสะพานนะ เนี่ย
มันรอดไปใต้ฝั่งนู้นมันรอดไปใต้ฝั่งนู้น
ทันหมด
Come this way.
ฝั่งม้าผมอะ
เห็นใช่ไหม
มันเพราะว่ามันไปซ้ายไม่ได้เพราะผมสแกนไปบอทยังเต็มหมดเลย
Detecting.
เนี่ยบอทยังอยู่แล้วมันอยู่รอดฝั่งนั้น
มีบอทตรงนี้
Move to this place.
บอทช่วยอยู่
อยู่ใต้นี้เปล่า
ดูอยู่มันพยายามมองอ่ะ
เก็บบิกแล้วโอ้โหไม่ทันนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาโอ้จักรน็อตยิงผมสัตว์เอ้ยตกใจ
จะสับอีกรอบใช่ปะ
เอาเบรกต้องใส่รอบหรือจะออกเลยก็ได้แล้วแต่
ผมยังไงก็ได้
ออกกระเป๋าไปแล้วคนนึง เว้ย
สับอีกรอบอะ
ยังเหลือยังเหลือ
เอานะ
เต็มที่เต็มที่
น็อกอยู่น็อกอยู่ ติดบอทโอ้ โอเคผมตามบีมนะ หมด
เลือกสีโอ้โห
รัด
โอ้
ไปอารีนากู
เลือกเลยครับเลือกเลยครับเอาตัวไหน
โอ้โห
เป็นพันพวกเนี้ย
มีตัวไหนครับ
29เอาเฮียนี่กันตัวแรก
โอเค
กระสุนแพงสุด
เอาหมดนะเพราะว่า
เก็บหมดอะ
เก็บหมดทุกอย่าง
ใช่ หมดห้องแล้วนะ อุ้ยรวยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเอ้าโดนเด้ง
เอาโดนเตะเอา
โอ้ยแม่ง report กูไอ้สัส เหี้ยเหี้ยโอ้ยพวกเหี้ยไอ้เหี้ยสามตัวนั้น report ผมหมดเลย
เนี่ยคุณไม่แบ่งกับผมไง
ไปละ
คุณก็ต้องไป
ก็นั่นแหละทุกคนกำลังรูดของก็โดนเด้งเลยนะครับซึ่งการเด้งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่แบบเราโดนลุม report เยอะๆนะครับแล้วมันก็ตามมาด้วยการโดนแบน1วันนะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งคนที่เล่นด้วยกันมาหลายคนก็เคยโดนแบบนี้นะที่แบบว่าโดน report เด้งไปแล้วแบบโดน cooldown ไม่ให้เล่น1วันนะครับคือหลังจากจบตาที่ผมก็ไม่มีอะไรทำอ่ะมานั่งตัดคลิปแบบเศร้าๆเหงาๆนะครับดูดิทุกคนตาที่ผมโดนเด้งนะครับประวัติเนี่ยมันขึ้นเป็น give up ไปเลยนะซึ่งของตอนนั้นที่ loot มาเนี่ยก็ไม่ได้เลยทุกคน extract value เป็น0นะครับ ดูดิยิงแป๊บเดียว5ตัวแค่คือผมยิงแค่5ตัวมันไม่ได้เยอะเวอร์อะไรใน hard mode เลยนะครับคือดูดิทุกคนของมันเหลือแค่ไหนเนี่ยผมโดนเด้งไปตอน12นาทีเนี่ยเพื่อนผมเคลียร์ของไปอีก8นาทีอะถึงได้ออกอะของมันเหลือเยอะแค่ไหน แล้วผมไม่ได้ออกนะครับดูดิโหประวัติ hard mode นี่อย่างสวยเลยนะครับคือเซ็งนิดนึงนะตรงระบบที่มันแบบเด้งออกกลางเกมนะครับแล้วของมันไม่ได้คืนนะเนี่ยคือดูดิทุกคนนอกจากโปรที่ผม report ไปมันโดนแบนยังไม่คืนของเนี่ยมันยังเด้งผมแล้วไม่คืนของอีกนี่ถ้าผมได้ของคืนจากตาที่ผมเสียไปนี่ที่ผมมีเซตลงเพียบเลยนะครับ
โอ้ย
หล่น ได้ลูกเดียว
ตุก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  สะพานซับ
ยัง ซับ
มีบอสอะเนี่ยอยู่มุมเนี้ย
ผมรอปีนอ่ะผมรอปีน นะ
This way.
แอบไปแอบไปอย่าโผล่เยอะ
ไม่ทันว่ะผมอะ
เฮ้ยบอทบอทบอทไอ้เหี้ย
มา สอง อะไรอะไร เตรียม
เฮ้ยหลังยิงหลังยิงหลังยิงผม
ไป เอาเข้าก่อนเข้าก่อน
หลังมาหลังมา
สมมติปิดหลังเข้าเลย
มาโก้ครับเข้ามา
เออผมต้อง
ห้องน้ำยังไม่วิ่ง ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ต้องรีบขึ้นบนเลยว่ะไม่งั้นจะเจอหน้า
ออฟเหรอ
มันโดนสะพานเหมือนกัน
Watching.
มีอีก
อยู่เนี่ย ใช่ปะ
Come this way.
ไม่รู้วะเหมียวระวังหลังจะอยู่ตรงนั้นนั้น
ไม่แน่ใจมันบอท
หลังมันมีตี้
เสียงอ้วนแถบขวา
จะอยู่ซ้ายเลยว่ะ อ๋อสไลด์ข้างบนสไลด์ข้างบน ของตีหนึ่งอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งสายข้างบนอีกตีหนึ่ง
มี
ฟังเสียงหลังได้อยู่พี่
ดูคาโก้ปะ
บอกแตกเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้
ฟังนะโอเคผมต้องดูตรงนั้น
Detecting.
เนี่ยนอนอยู่ขวา
Target located.
ปิดประตู
นี่กับตัว
หลังจะมานะ
ผมเล่นให้เหมียว เหมียวดูซ้าย เข้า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 พอพอพอ
ตัวปืนก่อน ได้ละ
หลังกันหลังกัน
มาข้างหลังอะ
ให้มันเข้ามาก่อนไหมหรือเล็งยิงเลย
มันรู้ว่าเราอยู่นี่
ยิงเลย
ติดผมนะ
ติดหมดอะ
ผมไม่โดน
ผมทำเสียงอยู่นี่นะ เปิดกล่องก่อนนะไม่ได้เปิด ระวังสะพานมันไหลมันเว้ย ตรงประตูรูแคบอะ
ปิดประตูหมดแล้วอะ
ผมว่าเราขึ้นบนว่ะไม่งั้นสะพานมันจะมาเนี่ย จริงนะ มันมีสะพานอีกตีหนึ่งปะ
เอาไง ขึ้นเลยก็ได้นะ
เออปะ
ผมบอกให้ เราต้องยอมอ่ะ
เซตที่แรกอะไม่ค่อยดีดูแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มที่เราจะโฮศพพวกมันอะ ผมว่าไอ้ตีหลังอะของดีแน่
แสดงว่าเกิดทะเลทราย
ใช่
แดง
ไปฟาซีแล้วมั้งข้างหน้านั้นอะ
ตรงเป็นอยู่ใช่
เป็นงานอยู่
All units, airdrops have been deployed
ดีแล้ วจะได้อิ่มบ้างไอ้เหี้ย
Proceed to search for items needed for the operation.
ไม่เคยได้ตรงนี้กิ่งวะ ไม่เคยได้กิ่งเลยตรงนี้ นี่ได้แล้วกิ่งแรก
ไอ้ยเปิดมาเป็นรูเปล่าเป็นไปได้ไงวะ
มีด้วยเหรอวะ
มีไหมเปิดมาเป็นรูเปล่า
ไม่น่ามีนะ เออ ต้องมีของ drop ดิ อยู่เชื่อมบอสข้างล่างนั่นแหละที่ยิงบอสนั่นแหละไม่รู้ตัวใช้ตีนั้นยิงหรือเปล่า
It's marked on your map.
บาซีมีเพิ่งสับไป
ปิง 30
มึงโฮไปเถอะกูขอฟาร์ม
อืมนั่นแหละตีนั่นแหละถูกละไม่เอาใช่ไหม
ผมหาข้าวฝั่งนี้ก่อนนะ
เจอปะเฮ้ยอยู่โอ้เซ็ต เนี่ยทนายคุณภูมิ
ทอง
ดีวูฟ
เออ
ตีปะ
หัวทอง
เฮ้ยเชื่อมขวาล่างเรามีนะฟาซี
เฮ้ยไอ้เหี้ยไหลหน้าไหลไปยิงจัดเลยอ๋อมันอย่างเงี้ยมันไอ้แอบไปก่อนเดี๋ยวให้มันเห็นได้ปะหลบ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มาเล่น slope แล้วก็กลางมันจะโดนเซนทรันดัน เราควรลงกลางอ่ะเหมียวลงกลางเดี๋ยวซ้ายอ่ะ
เฮ้ยน็อกอันติ
มาโดนเชื่อมข้างล่างสแกนไป
เหมียวเราต้องลงเชื่อมซ้ายอ่ะ
มันติดตรงไหนวะ
เราคอมมาอีกทีนึงฝั่งนะไอ้พวกกลางเมื่อกี้ที่ยิงหัวเราอ่ะเฮ้ยมันโดนใต้ตีนเราไปเลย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 
ไม่โดนตีนโดนแล้วเหมียว
ไปเลยไปเลย
น็อก
เตรียมโดนเลย
ไปเลยไปเลย
อันตินะตรงนี้
นั่นแหละคือตีนั่นแหละไอ้ที่น็อกอ่ะ
ใต้ตีนเรามีว่ะเดี๋ยวข้างหน้าเรามีค่อยค่อย
ใช่ไงก็ตรงนี้ไงคือโดดไปอาจจะตายได้นะมันยังไม่ได้ยิงกันเลย
เฮ้ยไอ้ตีนนั่นน็อกเฮ้ยมันดันลึกแล้วมันมีคนดันลึกแล้วถ้ามีแค่ตัวเดียว
โอเค
ถ้ามีมันห้อยแค่ตัวเดียว ให้เหมียวเปิดเลย ได้ยินนะใกล้เราตัวนึง สวยมากสวยมาก แกน
Where are they hiding?
หน้าสะพานมีหน้าสะพานมี
หมด หน้าสะพานยิง
Found them.
หน้าสะพาน
เคลียร์หมดแล้วอาจจะสามตี้นะ
ฝั่งนู้นมี ฝั่งนู้นมี
This way. Where are you?
เจ็บเจ็บเจ็บแฮกคอ
อะไรปะอะไรปะ
แป๊บนึง
ดันได้ตรงม้าผมเลย
I've got it.
อาจจะสามตี้นะ
เฮ้ยมีถ้าเปิดแท็บมา
ลอง
เนี่ยหลังกล่องเนี้ยพอดีเลย มันเจ็บอยู่หลังกล่องเนี้ยพอดีเลย
เฮ้ยบันไดมีบันไดมีบันไดมีบันไดมักแดงเหมียว
คนเดียวดันนี้คนเดียวพอผมล็อกให้อยู่โหล
โอ้โหบังว่ะ ยิงไม่ได้
รอพุ่งอีกทีอ่ะคุยกันดีหน่อย
เฮ้ยประตูเปิดเหมียว
ต้องล็อกขวาต้องล็อกขวาขวาทีผมเอง
ผมคิดแล้วนะไม่ได้ล็อกละ
ล็อกเอาขวาเลย โดนทีโฟอยู่
ตายตาย
ตีใหม่ตีใหม่ข้างในอ่ะ
ข้างในตีใหม่ข้างในใหม่ผมพร้อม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 
ผมต้องปั๊มว่ะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ขวาห้าวิ
ระเบิดปลาจากข้างในหรือข้างนอก
โอ้ยจะตาย
เฮ้ยตรงบันไดเนี่ย
ข้างในข้างในผมจะตาย
โอเค เล่นได้เล่นได้
เปิดประตูเปิดประตู
ข้างนอกตัวนึงโหล
บันไดบันไดบันได
บันไดบันได
เหมียวบันไดกัน
มาผมลงจากข้างล่างได้ปะ
โดนแถบ คุณภูมิล็อกหน่อยสโมกได้ปะ
ล็อกอยู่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 
บันไดบันได
Watching.
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมาก
ข้างหน้าเราตัวเดียวคุณภูมิ
เหลือบันไดเหลือบันไดวิ่งมาแล้ว
บันไดน็อกบันไดน็อกเหลือข้างในเหลือข้างในเหลือข้างใน
ข้างใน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 
ไวรอนเจ็บมาก
ระวังน็อกระวังน็อก
โอ้ยมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอ่ะ
ข้างในข้างในข้างในลึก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 ค่อยๆลึกขวาลึกขวาลึกขวาขวาขวา สวยงามสวยงาม
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะไรเลย
ดูที่ออกกี่ทีเฮ้ย1 นาทีรีบเคลียร์ทันปะไม่ทันวะเร่งไปหน่อย
ผมไม่ทันต้องศพตรงนั้นก็มีอีกอะ
โอเคโอเคแต่ข้างนอกผมเปิดละไก่อยู่
ศพตรงกลาง
แวะเปิดมาละไก่อยู่
อ๋อโอ้
ดูดแล้วหนึ่งศพมันสามอ่ะต้องดูดได้คนละสองดูดได้คนละสามดิคนละสามศพ
ละสามศพเลย
คนละสามคนละสาม
เพราะมัน
งั้นผมเอาผมได้สองศพนี้เลยไอ้ศพตรง
เอาเนี่ยนะ
มี
Take the lead.
ผมได้ศพเดียว
ออนเลยก็ได้
ผมเอาเนี่ยผม
ตรงนี้มีสองศพ
ผมได้สองศพแล้วนะตอนเนี้ยผมดูดสองศพละ
โอ้ย โอเค
ไม่ทันนะต้องสับใหม่
แล้วผมดูดตรงนี้นะสองศพเซตไม่ดีเลย
ต้องสามถูกไหม
มันมีตีหนึ่ง
จะได้เข้าใจ
ใช่คนละสามคนละ
เซตไม่ดีสองตีแรกเซตดีตีหนึ่งเซตไม่ดี
โอเคโอเค
ดูได้
ปืนพี่บีมอยู่กับผมนะศพแรกอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยเหมียว นั่นนะ
ผม
กูเป็นเกย์กับกูยิงชื่อไทย กูเป็นเกย์กับยิงกูทีกูยิงได้สองคนเนี้ย
Some extraction points have closed. Check your map.
มีเกาะแดงใส่กลับบ้านปะมีเหลือปะ
ไม่มีพวกนี้เกาะไม่ดี
ไม่มีแต่เกาะทองเกาะทองหมดเลย
ผมดูดครบสามแล้ว
ผมขาดหนึ่งอ่ะ ผมขาดหนึ่ง
แต่ว่าเป็นเซตที่แบบไอ้เหี้ยไม่ดีเลยอะแต่ว่าเป็นเซตม่วงนะ
อ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละนี่คือศพที่สามเหมียวอยู่นี่
เออ
โอเค
ปืนแบบ มาดูได้อะ
แล้วผมไปดูด
ม่วงอะ
ไอ้ตีแรกก่อน
หนึ่ง
ผมได้
ตี
สอง
สามศพละไอ้เหี้ยนี่ไก่ไบซันไอ้สัตว์
ที่เรายิง
สาม
You're my arrow.
อันนี้ก็ศพท้ายตีแรกตัวเนี้ย
ศพพี่บีมยิงไว้อันนี้พี่บีมยิงไว้ ตัวแฮกคออยู่นี่
เจอพวกถือสไนยังอ่ะมัน
ทนายถือแล้วเจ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 อแล้ว
มีศพไหนถือสไนยังโอเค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 
ดูดตรงสะพานไปเอาได้นะคุณบูมปืน
เสร็จตรงนั้นภาษาฟาเซียผมเลย
ออกเท่าไหร่กันนะตอนนี้เท่าไหร่
ผมอะ สี่
2 ล้านเอง2 ล้าน
ผมมี ทนายให้500,000เดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนถ้า ทีหนึ่ง
จะดู
Bird is on its
เดี๋ยวให้
เคซี ก่อน
way to pick you up at the extraction point.
เคซีที่มาบอกอ่ะ
ตีกันสี่ตีตรงกลางอะเมื่อกี้
ผมได้ปืนสี่กระบอกแต่ว่ามัน 400,000 300,000นะ
ผมได้ หนึ่งสองสามสี่กระบอกหมด
ผมได้หนึ่งสองสามสี่เหมือนกัน เพราะว่าผมเอาลงมาสอง
แต่ผมมันไม่แพง
ตัวสุดท้ายดีหน่อยแม่งเอ็ม
ตุ้มอะ
ผมพี่คนโดนตายนี่
ที่มันมายัดคุณบีมอะ
เหมียวมีตัวหิวเทเลนเชื่อผมหนึ่งตัว เราขึ้น slope ทันปะ เราไปดักมันวิ่งกลับเดี๋ยวผมมองหลังให้หน่อย
ทัน
วิ่งออกมานะ
ผมดูหลังอยู่เฮ้ยมันจะไปแล้วน่ะทันเปล่า
โอเค ไม่ทันวะ
ไม่ทัน
ไม่ก็ต้องรอเสียงบน CO แล้วเราค่อยเข้าหลังมัน
M7
มาโดดนะ
โอเค
หนึ่งสองสามมันอยู่ทางยาวนะอย่าเพิ่งโผล่ตรงนี้นะ ตีกันปะ
เฮ้ย
ไปฝั่งนู้นนี่หว่าไม่เกี่ยวกัน
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ระวัง โดนนอนเนียนบันไดนะ
มันไหลตามมาไว้อะ
ข้างล่างมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมา
ข้างล่างมานอน
นิ่ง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  ขึ้นมาแล้วนะเต็มตัวสามสองหนึ่ง โอเคบิ๊กเดือดบังนะบอกตัวแรกแล้ว
สวย
ว้ายเลือกผิดว่ะ ตัวแรกอิ่มกว่า
โอ้โหคุณโดดมาวางทำไมเนี่ย
โอ้โหแบบทุกเม็ดอะ
เปลี่ยนลิกโบเปลี่ยนหมด
เออใช่
เอาคิวเดสเลยดิโอ้โหวางข้างบนนะ
เฮ้ยได้ปืนว่ะ
อุ้ยปืน
3
ปืน
ระวังบนนะ
ล้านละ
แดง
ระวังบนนะ
เป็นเป๋า
ไม่ครับ
ทำไมตี้นี้มีปืนวะมันคือตี้เซ็นทรัลใช่ไหมเนี่ยตี้เนี้ย ผมได้ปืนแดงอะ เอเคก็ยังพอได้อยู่นะ
เฮ้ยอยู่นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เฮ้ย มันเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ไม่ทันละเฮ้ยมันไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็น
เอ้ยยัง
ไม่เห็น มองไป
ไหลไปได้ไหม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไหลไปแมวไม่ไหลไป
ไม่ฟรีเลยตัวนึง
เย้ยวิ่งหมด
เห็นแล้วใช่ปะ
นอนอยู่ปะ
เห็นแล้วนอนอยู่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 
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ผมลงไปยิงนะ
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวผมสโมกให้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งมีอีกตัว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอาแตกเอาแตกเอาแตก
น็อกน็อกน็อก
ตายไหม
น็อกน็อก คาโก้มีอีกระวังระวังวิ่งคาโก้ระวังใครอะ
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อน ฝั่งผมมา ตรงนี้
ดีก่อนนึง
หน้าล็อบบี้มานะผมย่องอยู่
เออขอซ่อมก่อน ลองนึง
มันเปิดของอยู่ ตาโก้ด้วยสองสามตัวเลย ตาย
ตีเดียวกันตีเดียวกัน
มีอีกอะเสียงบนอะ
ไม่มีกระสุนออฟแล้ว
มันตีข้างในนั้น
เฮ้ยมีอีก มีอีก โดดอยู่
ใช่คาโก้คาโก้
เช็คเปล่าเนี่ย
มาผมกำลังไป
เปิดกล่องก่อน
มีตัวซ่อมเกาะใกล้
ใช่
เยอะ
ห้องหมอปะ
Let me detect first.
เจอนะเลเซอร์เขียวอะแต่แบบเซฟเปิดยังวะ
ตอนนี้มีของเหลือ
บีมไง
ตาใครวะ
บีมไง
เฮ้ยต้องโคฟข้างบนคนหนึ่งนะ
ผมอยู่ ได้สมองได้
โอ้ของ
ปิดเลยจะมาปิดให้หน่อยเดี๋ยวลง
ดีไซน์ยิงให้ยิงให้
ที่นี่แฮกปะเนี่ยไอ้สัส ใครมีกระสุนออฟปะ หมอชาย
<coughs> เราขึ้น CEO ก่อนแล้วไปออกหน้าแบ็คแชมป์ก่อน
ลูลู
ใช่
ออกกระเป๋าไปหนึ่ง
เล่นได้นะ
Find them.
เสียงอยู่ไอ้เนี่ยฟาซี
กด save ก่อนปะทำ save ก่อนโอ้ airdrop อยู่บนสะพาน <laughs> สีฟ้านี่คือยังไม่เปิดถูกปะ
ไม่เหลือล่ะ
เปิดแล้ว
ผมว่าไม่เหลือเปิดแล้ว
เก็บเป่าน่าจะ
ตี airdrop นั่นเปล่าที่เดินเข้ามามีปืนน่ะ เพราะที่เหลือไม่ได้ฟาร์มเลย มันได้ปืนจาก airdrop เปล่า
แต่มันวิ่งมาจากอันนี้เลยนะเซตเล็งเลยนะที่ผมได้ยินอ่ะ มันไม่ได้วิ่งจากลอดรูอ่ะ
เสียง อ๋อ bot
Excellent, operator. You've completed the mission.
พวกฟาซีน่าจะยังไม่ออกหน้าตึกนะ
เฮ้ยขวาอยู่มุมขวาเห็นปะมะพร้าวขวาน่ะสองตัว
ไปแล้วไอ้ถั่วแล้ว
เห็นแล้วไปไปก่อนไปก่อนมันอย่ามองมันอย่ามองมัน
เอ้ย เฮ้ยเหมือนกูรู้เลย
มันเห็นแล้ว
มีวูดีวูฟดำด้วยผมสแกนให้
เราทันก่อนเราถึงก่อนอ่ะ มันน่าจะล้อขวาอยู่อ่ะ
มันจะมีบอทโล่ให้สแกนข้างบนหรือสแกนหามัน สแกนบนนะ
หามันดีกว่าข้างบนไม่น่ามีอ่ะ
หามันดีกว่า
โอเค
หามันดีกว่า
โอเค
เอาแล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้หน้าเหมียวแล้ว
Wait for my intel.
เรารู้มักเหลืองมักเหลือง
เฮ้ยมีตัวช้าตัวนึง
ช้าทนาย
โอ้ยบอทเฮ้ยบอทไม่ตายอ่ะ
ตัวช้าหัวแตก
ช้างหัวแตกอยู่ เล่นข้างล่างนะ
แต่มันเข้ามาแล้วแน่ๆตัวหนึ่งอะ
ใช่ ผมดูใต้ดินอยู่ค่อยๆ
กระจายดีๆคนผมได้
เอาแน่ตอนนี้ผมช่วยเหมียวได้อะ ถ้ามันขึ้น
คุณภูมิมองซ้ายนอกใช่ปะ
ผมกลัวมันแฮกประเด็นอะใต้ตีนผมเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมดูใต้ตีนอยู่ ดูได้แค่ตรงนี้
This way.
เปิด airdrop แม่งเลยเฮีย
ผมว่าเข้าใต้ตีนหมดแน่นอนเนี่ยผมเช็คตรงนี้ละ
ใต้ตีนผมใต้ตีนผม
เหมียวลงมาข้างบนทำอะไรไม่ได้แล้ว
No secrets under my arrow.
อยากรู้ชัวร์ๆว่ามันอยู่ครบสามป่ะถ้ารู้ว่ามันจะแบบมีภาพฆ่าได้เลย
มาข้างล่างผมคนหนึ่งดิ
ผมพร้อมละ
ลองยับยับไปได้ปะ
เนี่ยยับอยู่
แบบเปิดตัวให้ผมอะ
ผมมองขวา
ผมจะโดดลงไป
มองขวา
มาขวาอยู่มาขวาอยู่มาขวา
ค่อย เนี่ยมันอยู่ในนี้เว้ย
พึ่งเช็คเลย
Let's go here.
เฮ้ยแล้วให้เช็คซ้ายเสียงมาซ้าย
โดนโดนโดนใกล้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 ขวาขวามี
โอเค
พร้อมเล่นแล้วบอกพร้อมเล่นแล้วจะโดด
ขวาใกล้
ช็อตลูกหนึ่งระวังซ้าย มีโดนค่อยค่อยค่อยสองตัวสองตัว
Got them pinned down.
หน้าเมียสองตัวเลย
ผมไปไม่ได้ไปไม่ได้ติด
ตันผมตันโดนตันโดนตันโดนตัน
โอเค ติดไฟติดไฟติดไฟใจเย็น
ตายปะ ก็แตกหมดเลยก็แตกหมดเลย
โดนระเบิดอยู่น้องหนึ่ง
ครับ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ตายปะคุณบีม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งคุณภูมิอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกคุณภูมิอยู่ข้างนอกรอไฟแป๊บ
ตาย นี่ไง
ข้างในข้างในข้างใน
นึงเหมียว
มัน
เหี้ยไฟนานอย่างว่าไอ้ควย
ไฟมันนานจังอ่ะอ๋อมัน มีสองตัว
Loading ammo. ไม่แฮกนี่หว่าเฮียทำไมมันเล่นไอ้นี่จังวะ
โอ้ยยิ้มเลย
ตัวนี้ละกัน
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เหล็กใหญ่ตรงไหนเหลือมั่ง จะบอกนะมึงมีถังน้ำมันอ่ะ
เขียวขาวๆทิ้งหมด
ไม่ใช่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้คุณภูมิเอาเหล็กป่ะตัวเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาอะไรครับผมเพิ่งได้มา ขอสุนแดงกันแล้วกัน ทิ้งเลยครับ
อาจจะเหลืออีกนะลองนะ
แล้วหมอชายคือตัวไหนวะ
ถอดกระเป๋า
ทิ้งลงพื้นมันไม่ต้อง search ทิ้งลงพื้นหมดเลยปุ๊บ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  ไม่ต้อง search
ถังมันเนี่ยตัวเนี้ย
อยากได้อะไรหยิบเลย
ตึมตึมตึม